สวัสดีครับ จาก Juicer Club ใครที่ต้องการบำรุงสมอง เพิ่มความสามารถในการจดจำ ลดความเครียด ลดอาการปวดศีรษะ ลองสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นสูตรนี้ครับ มีแค่ สาม อย่างเท่านั้นเอง สูตรนี้ประกอบด้วยเซเลอรี่หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่ง หนึ่ง ก้าน เราก็นำมาหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะครับ ลำดับต่อมาก็เป็นพระเอกของเราเลยครับ อันนี้เป็นใบบัวบกใช้ประมาณ สองกำมือ แล้วก็แอปเปิลเขียวใช้ สอง ลูกครับ แอปเปิลเขียวเนี่ยเราก็เอามาหั่นแล้วก็เอาไส้กลางทิ้งไป แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ครับ เพื่อจะได้ลงเครื่องแยกกากได้อย่างง่ายดายแล้วคั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เรามาดูสรรพคุณของทั้ง สาม อย่างกันสักนิดหนึ่งครับ เซเลอรี่เป็นผักที่มีน้ำเยอะนะครับ เขามีสรรพคุณช่วยปรับระดับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับที่สมดุล โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เซเลอรี่ช่วยได้ครับ ใบบัวบกถือว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ สรรพคุณของใบบัวบกก็คือบำรุงประสาทและสมอง เพิ่มความสามารถในการจดจำ ลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะครับ หรือโรคสมองเสื่อมนั่นเอง นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียดและคลายความกังวลได้ แก้อาการปวดศีรษะได้ด้วยครับ ต่อมาก็เป็นแอปเปิลเขียวนะฮะ แอปเปิลเขียวเนี่ยจะใส่ หนึ่ง ลูกหรือ สอง ลูกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้รสชาติดีขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ใส่แอปเปิลเขียวสัก สอง ลูกนะครับ แอปเปิลเขียวเนี่ยนอกจากจะปรับรสชาติของน้ำผักผลไม้ให้เราชวนดื่มมากยิ่งขึ้นแล้ว เขายังมีสรรพคุณอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด โดยเฉพาะสารฟลาโวนอยด์ครับ ที่อาจช่วยลดการสะสมของไขมันไม่ดี เช่น ldl และคอเลสเตอรอล ที่เป็นสาเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยครับ ท่านที่ไม่มีเครื่องแยกกากก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับ เราก็ใส่วัตถุดิบลงในโถปั่นแล้วก็เติมน้ำสักนิดนึงครับ พอปั่นละเอียดเนียนดีแล้ว เราก็มากรองด้วยผ้าขาวบาง แต่ถ้ามีเครื่องแยกกากสักเครื่องหนึ่งก็สะดวกดีเหมือนกันครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขามีโปรแกรม soft นะครับ ผมจะใช้โปรแกรม soft เพื่อจะได้สกัดแบบช้าๆนะครับ ประมาณ ห้าสิบ รอบ แต่ถ้าแบบเป็นโปรแกรม hard เนี่ย หนึ่งร้อย รอบต่อนาที ใช้ soft เป็นพื้นฐานสำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมก็ใส่ แอปเปิลลงไปครับ เพราะว่าแอปเปิลเนี่ย เส้นใยน้อยนะครับ จะใส่แอปเปิลลงไปก่อน แล้วก็จะตามด้วย เซเลอรี่หรือว่าจะตามด้วยใบบัวบกก็ได้ครับ คั้นสลับสลับกันไปฮะ ใบบัวบกแล้วก็ม้วนให้เป็นกลมๆอย่างเงี้ยครับ ขึ้นมาแล้วก็ม้วนเป็นกลมๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ เพราะเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบเกลียวนอนฮะสกัดผักที่มีเส้นใยสูงๆได้อย่างสบายมากครับ แล้วเราก็ตามด้วย แอปเปิลนะ การใช้เครื่องสกัดเย็นไม่ยากนะครับ เราก็พิจารณาว่าอะไรที่มีเส้นใย มากเส้นใยน้อยเราก็ใส่สลับสลับกันไปฮะ แต่ผมจะสกัด แอปเปิลเขียวให้หมดก่อน เราก็ตามด้วย ใบบัวบกครับก็สกัดให้หมดเลยครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยเซเลอรี่ครับ หลังจากที่เราใส่เซเลอรี่หมดแล้ว เราก็เปิดเครื่องให้เขาทำงานต่อเนื่องไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้เขาระบายกากออกมาในห้องคั้นเนี่ยได้มากที่สุด กากก็แห้งอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยครับ ได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ได้น้ำ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า มิลลิลิตร เลยครับ เพียงพอสำหรับ หนึ่งท่านต่อ หนึ่ง วันเลยนะครับ รสชาติที่กำลังดีเลยนะครับ อมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีออกติดเค็มนิดๆจากเซเลอรี่นะครับ แล้วก็กลิ่นของใบบัวบกเนี่ย หอมขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ